สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้าน MiChaKaiTun นะครับ ก็จะเป็นร้านขายไก่ตันที่มี ไอ ดี มากมายให้เราเลือกนะครับ อ่าวันนี้เราก็จะมีแจก ไอ ดี กันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแจกอ่า ไอ ดี ที่เป็นกีตาร์นะครับ เดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าอ่า ไอ ดี จะโผล่ขึ้นมาตอนไหนในคลิปนะครับ ต้องสังเกตกันดูดีๆนะครับ อ่าตอนแรกเราก็จะมาแนะนำการสมัคร ไอ ดี นะครับ สมัคร ไอ ดี ก็อยู่ด้านขวาด้านบนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆคลิกที่สมัครสมาชิกได้เลยนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ชื่อผู้ใช้ที่เราต้องการนะครับ รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆคลิกถูกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิกที่สมัครสมาชิกนะครับ หลังจากที่สมัครสมาชิกเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาคลิกเข้าสู่ระบบด้านบนนะครับ ขวานะครับ ก็ให้ล็อกอินเข้าสู่เข้า ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ที่เราสมัครเมื่อกี้แล้ว password นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ก็ถ้ามีภาพยืนยันนี้ก็ให้เราอ่านแล้วก็ดูนะครับว่า ให้เราเลือกภาพแบบไหนนะครับ อย่างเช่นรถจักรยานยนต์ก็ให้เลือกรถจักรยานยนต์นะครับ อ่าก็จะถูกนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ พอเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นเอ้ยอ่าก็จะมีหน้าแรกนะครับ ที่จะเป็นประกาศและแนะนำนะครับ อย่างเช่นประกาศก็จะเป็นอ่าทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ก็จะมีการอัปเดตตัวละครใหม่ๆลงมานะครับ แล้วก็ข้อแนะนำนะครับ ควรอัดคลิปทุกครั้งนะครับ ก่อนซื้อเพื่อใช้ในการเคลมหาก ไอ ดี มีปัญหานะครับ แล้วก็จะมีบอกจำนวน ไอ ดี ที่จำหน่ายไปแล้วนะครับ แปดพันแปดร้อยสามสิบสาม ไอ ดี นะครับ แล้วก็สมาชิกทั้งหมดในเว็บไซต์นะครับ ก็เข้ามาแล้ว สองหมื่น กว่าคนนะครับ แล้วก็จะมีแนะนำ ไอ ดี หลายๆอย่างนะครับ ให้เรามาคลิกที่ด้านบนนะครับ บริการ จากนั้นก็คลิกจำหน่ายไก่ตันนะครับ พอเข้ามาแล้วก็จะมี ไอ ดี ทั้งหมดนะครับ ที่ได้แยกแล้วก็ลงไว้นะครับ จะมีราคาแต่ละอันบอกนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นต่อเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ สิ้นเดือนนะครับ ก็คือลดราคานะครับ สิบถึงสามสิบ บาททุก ไอ ดี นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ สามถึงหก หมัดนะครับ แล้วก็มีทั้งโมจิตื่นก็มีแล้วก็เป็นอาวุธนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ เราต้องการอะไร ก็อย่างเช่น สามถึงห้า หมัดนะครับ แล้วก็จะมี สามถึงห้า หมัด แล้วก็มีทูชิตะนะครับ หรือจะเป็นไก่ตันพระตื่นก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สามถึงหก หมัดนะครับ ทุก skill ก็เป็น master แล้วก็ตื่นทุก skill นะครับ กล่องสุ่มเราก็มีนะครับ ก็กล่องละสิบบาท อยู่ที่ดวงกันนะครับ ว่าใครจะได้ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีหกหมัดนะครับ หกหมัดก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ อย่างเช่นซูชิตะ มีเคียว มีโอเด้ง หรือว่าจะเป็นทั้งเคียวทั้งโอเด้งก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นกีตาร์บุ๊กนะครับ แต่กีตาร์บุ๊กนี่วันนี้เราจะมาแจกกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ตันไอ้ลูกเจี๊ยบนะครับ ก็จะก็จะเป็นเลเวล สองพัน ขึ้นไปนะครับ ผลก็จะสุ่มนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ สิบห้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมจิอยู่ในกล่องนะครับ ในกระเป๋าของเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ จะมีผลโมจิอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ จะเป็นผลเสือนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโมจิตื่นนะครับ คุ้มๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกอาวุธอะไรมากมายอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะขายดีแล้วก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ช่วงนี้ลดราคาเยอะอยู่นะครับ สามสิบบาท ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองซื้อกันดูนะครับ วิธีการเติมเงินก็จะ วิธีการซื้อก็เดี๋ยวเราจะ ทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูวิธีการเติมเงินกันนะครับ คลิกที่เติมเงินนะครับ แล้วก็คลิกที่อั่งเปานะครับ ก็เอาลิงก์ซองอั่งเปามาใส่ด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกยืนยันว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แล้วก็เติมเงินนะครับ ธนาคารก็เช่นกันนะครับ อัพสลิปลงไปแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็เติมเงิน คลิกเติมเงินนะครับ Point เราสามารถมาเช็คได้ที่ด้านด้านขวานะครับ คลิกที่ชื่อของเรานะครับ ก็จะมีบอกจำนวน point นะครับ หนึ่ง point ต่อหนึ่งบาทนะครับ ใครเพื่อนๆเว็บไซต์นี้ก็จะไม่หักค่าบริการนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็เติมเท่านั้นได้เลยนะครับ ไม่ต้องเติมเผื่อค่าภาษีนะครับ วันนี้เราจะมาลองซื้อไก่ตันกันดูนะครับ วิธีการซื้อก็ให้เพื่อนๆอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับ อย่างเช่น ไก่ตันผลตื่นนะครับ การันตีหกหมัดนะครับ บุ๊กนะครับ กีตาร์บุ๊กนะครับ สุ่มนะครับ ดาบหรือของแต่งนะครับ สุ่มโลกนะครับ ราคาอยู่ที่ หกสิบ บาท แต่ตอนนี้จะลดราคาเหลือที่ ห้าสิบ บาท เราสามารถดู point ล่าสุดที่สามารถซื้อได้นะครับ อย่างเช่นลดราคาแล้วก็จะเหลือ ห้าสิบ บาทนะครับ อ่า แล้วก็จะมีจำนวน ไอ ดี ที่เหลือในคลังในคลังนะครับ เราสามารถเช็คได้นะครับว่าเหลือกี่ตัวนะครับ วิธีการซื้อก็คลิกที่สั่งซื้อนะครับ ใส่จำนวนจำนวน ไอ ดี ที่เราต้องการนะครับ แล้วคลิกที่สั่งซื้อ แล้วพอกดยืนยันก็จะแสดงหน้า ไอ ดี ของ ของ ไอ ดี ที่เราซื้อนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมนะครับ ว่า อ่า ไอ ดี มีอะไรบ้างนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ตัดมาอยู่ที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยว ไอ ดี ผมดีนี้ผมจะใส่ อ่า ไอ ดี และ password ไปให้ในคลิปนะครับ ก็ลองหากันดูนะครับ ว่าจะแสดงขึ้นมาตอนไหนนะครับ ก็ ไอ ดี ที่เราได้ซื้อไปก็จะเป็น ไอ ดี กีต้าบู๊คนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เรามาดูขั้นต้นกันก่อนนะครับ หกหมัดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลปีศาจนะครับ ก็จะครบนะครับ master หมดนะครับ ก็ skill ทุก skill ก็จะเป็นผลตื่นหมดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็มี level max นะครับ มีเงินอยู่ให้จำนวนหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมี อ่า มาถึงก็จะมีเจอเลยนะครับ กีตาร์นะครับ แล้วก็มีอาวุธมากมายนะครับ อยู่ข้างในนะครับ อ่า ผ้าคลุมก็มีนะครับ อ่า ผล ผล ผลปีศาจก็มีดราก้อนไปให้ด้วยนะครับ ของก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นพวกกระจกอะไรพวกนี้ก็มีนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี ก็ลองใช้บริการกันดูนะครับ MiChaKaiTun นะครับ อ่า สำหรับใครที่ อ่า ได้ ไอ ดี นี้ไปก็ลองก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าใครได้ ไอ ดี ไปนะครับ อันนี้เราแจกจริงนะครับ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ